Let's go. I go crazy, I do it on the daily. They treat me really nicely, they buy me all these ices. Dolce and Gabbana, Fendi.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเด็กหรือผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เตือนแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องเอวาอีกเช่นเคยกับค่ายเกมWAMAนะจ๊ะ อยู่กับเกมยิงปลาภาคสี่วันนี้เรามาในทุน หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก บาทนะจ๊ะพี่ๆ โอ้โห มาเจอกับพี่ราชามังกรเขียวเข้ามาเพื่อนก็แจ็คพอตแตกเลย โอ้โห อะไรครับเนี่ย เรายังไม่ได้เดินกงเดินเกมเลยนะทุกคน อืม หรือว่าวันนี้พี่บอสเขาจะไม่ค่อยเหนียวทุกคนหรือว่ายังไง ไปที่เบ็ดยี่สิบละกันเนาะเออ โอ้โหแล้วเขาใช้ปืนไฟฟ้ากันนะทุกคน เราลองบ้างเนาะไหนเขาลองบ้างซิเราจะได้ไหมโอ้โหหาจังหวะยิงไม่ได้เลยกะว่าจะยิงหน่อยเพื่อนก็สอยไปก่อนนะทุกคน เออเอารอก่อนแล้วรอก่อนนะ เราหูตาก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ จะจกจะกดเล็งเนี่ยก็หาเป้าไม่เจอนะทุกคนเอ้ยชีวิต โถเอ้ยชีวิต รอจังหวะเหมาะๆดีๆก่อนนะทุกคน เออนี่เอาซิเอาซิเราจะได้กับเขาไหมเอาลองดูซิโอ้มาไม่มามาไม่มาโอ้โหไม่มาว่ะทุกคน ทำไมเขาแลดูได้ง่ายจังวะทำไมโอ้มาเออนี่แล้วได้น้องปู น้องปูคอนไฟฟ้านะทุกคนดูซิดูซิเท่าไหร่ อืมสองร้อยบาทเออ ก็ยังอยู่ในหลักร้อยอยู่อะเนาะทุกคนเออ โอ้โหเพื่อนได้อีกแล้วทุกคน หรือวันนี้มันจะไม่ใช่วันของเรา ดูกันไปยาวๆก่อนนะทุกคน มาลุ้นไปด้วยกันวันนี้จะได้กำไรหรือขาดดุล เออมาไม่มาอุ้ยอือหือ เอาดูสิเรากับข้างบนใครจะได้เบ็ดสิบกับเบ็ดยี่สิบมาดูซิใครจะได้เฮ้ย ของเราไหม เออถ้าไม่ใช่นี่จะวีนแล้วนะโอ้โหยิงตั้งนาน แจ็คพอตไม่แตกเลยว่ะทุกคน มันแค่เราอะที่แจ็คพอตไม่แตกอะเออ ทำไมอะ คืออะไรทำไม ทำไมไม่ได้เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา สำหรับพี่ๆคนไหนที่รับชมคลิปน้องอยู่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องน้องด้วยนะจ๊ะ กด subscribe กดไลค์คลิปให้ด้วย หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ สอบถามได้ในเรื่องของเกมนะทุกคน แอดไลน์ไปได้นะ น้องจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ของแอดมินไว้ด้านล่างคลิปนะจ๊ะ เผื่อพี่ๆคนไหนสนใจอยากจะลองมาร่วมแจมร่วมจอยเหมือนน้องนะจ๊ะ สอบถามไปพี่แอดมินได้ ยินดีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลยนะจ๊ะ แต่คลิปนี้ที่จะทำขึ้นไม่แนะนำเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะจ๊ะ เออ นี่ได้มาอีก สี่ร้อย ราชามังกรเขียวของเรา เป็นยังไงล่ะ เออ มัวแต่พูดเห็นไหมล่ะ เราจะย้ำและเตือนในทุกๆคลิปนะจ๊ะว่าเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เราไม่แนะนำแล้วก็ไม่สนับสนุนให้ทำตามนะจ๊ะ ให้หนูดูได้ แต่ให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะจ๊ะ ดอกนี้ยังไง เออ มา มาเรื่อยๆ ขอเรื่อยๆ เท่าไหร่ สามร้อยบาทนะทุกคน โอ้โห ถือว่าตอนนี้ ก็ยังน่าจะยังไม่ได้กำไรไหมทุกคน เรามาที่เท่าไหร่ พันแปดร้อยหรอ ตอนนี้อยู่ที่ พันเจ็ดร้อย เนาะทุกคน ไปต่อไปต่ออีกสักนิดสักหน่อยไปต่อ สู้กับคนข้างบนดิมัน โอ้โห มันจริงๆ อันนี้เจอกันมาก่อนหน้านี้นะทุกคน ก่อนที่จะแบบจะหัดคลิปแล้วนะ โอ้โห เปลี่ยนด่านมาเจอกับพี่มันม่วงของเรานะจ๊ะ ไหนมาดูซิวันนี้พี่เขาจะมายังไง พี่เขาจะเหนียวไหมหรือจะปล่อยแตก เออ มาดูซิ นี่ ตัวแรกก็เป็นน้องปูคอนไฟฟ้านะทุกคน น้องตัวนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง เออ เต็มจอเป็นยังไงล่ะ สามร้อยหกสิบแปด บาท โอ้โห เรารอจังหวะดีๆแล้วค่อยสอยพี่บอสมันม่วงแล้วกันเนาะทุกคน พี่ข้างบนเขาไม่ธรรมดาจริงๆว่ะ เฮ้ย เขาไปเบสิกแต่โอ้โห เขา เฮ้ย นี่ยังไงเราได้แล้ว เราได้แล้ว เท่าไหร่ เท่าไหร่ สองร้อยบาท แจ็คพอตไม่แตกเช่นเดิมเช่นเคยเนาะพี่เออ ถูก ชีวิตแน่นอนของเรานี่นะ โอ้โห พี่มันม่วงเขาแตกไม่พักเลยว่ะทุกคน ได้ไปอีกสองร้อยนะ อือหือ ไปต่ออีกสักนิดแล้วกันเนาะ นานๆทีจะได้เจอเจอพี่เขาหน่อยเออ มาไหม อุ้ย โอ้ย คนข้างบน โอ้โห เปลี่ยนปืนไฟฟ้าแย่งเลยว่ะทุกคน อุ้ย ยังไงของใคร โอ้โห ทุกคนดู เห็นไหมแย่งอีกแล้ว โอ้โห มันเจ็บใจตรงที่เขาไปเบ็ดสิบอะ แต่เราไปเบ็ดยี่สิบ แต่เขาแย่งเราไปได้อะทุกคน เออ มันเจ็บใจตรงนี้แหละ เออ ของอย่างนี้มันอยู่ที่ดวงจริงๆนะทุกคน เออ อย่างนี้เราก็ได้มานะ ได้มาสามร้อยบาทนะทุกคน โอ้โห เมื่อกี้ได้กำไรแล้วนะ ตอนนี้มาเท่าทุนนะทุกคน ขอไปต่ออีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันเนาะ รู้สึกว่าเกมมันกำลังอยู่ในกึ่งๆกลางๆของความที่จะได้กับจะเสียนะทุกคน เราก็เลยตัดสินใจที่จะไปต่ออีกสักหน่อยเนาะ เอาดูซิน้องค้อนไฟฟ้าเท่าไหร่ สองร้อยบาท อืม ดอกนี้ไม่ค่อยจึ้งเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ เออ แต่ก็ไม่ว้าวสักเท่าไหร่ มาสิ ดอกนี้ต้องเป็นของเรานะ มาไม่มา ไม่ใช่ในเครื่องเลยนะ เอ้ย ยังไง ยังไง นี่ใช้ปืนไฟฟ้าแล้วนะ จะมาไม่มา อุ้ย สั่นแล้ว สั่นแล้ว เฮ้ย เออ มันต้องอย่างนี้ดิ โอ้ สามร้อยก็เอาวะเนาะทุกคน สามร้อยก็ยังถือว่าดี โอ้ย แจ็คพอตแตกแล้วเว้ย ข้างบนน่ะ ได้อีกแล้วเว้ย เออ ดวงดีจังเลยอะ อ่ะ ได้ก็ดีใจด้วยละกันเนาะ เออ ก็รอจังหวะไอ้เพื่อนแจ็คพอตแตกเสร็จก่อนละกันเนาะทุกคน เราค่อยเล็งต่อนะ เออ เกมกำลังมันเลยทุกคน โอ้โห ไม่แผ่วเลยว่ะ ยังไง ยังไง เอามานะ ขออีกสักหนึ่ง อีกสักหนึ่งแมตช์สิ มาสิ เออ อุ๊ย สั่นแล้วของเราไหมทุกคน เออ นี่ แจ็คพอตแตกด้วย ปิดจบด้วย พี่มันม่วงตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วกันนะทุกคน มาลุ้นไปด้วยกันสิว่าจะได้เท่าไหร่ เออ
下次请抓旁边那条鱼好吗？
ว่าจังใดว่าจังใดได้เท่าไหร่ นี่ สามร้อยแล้วนะ สามร้อยจะสี่ร้อยนะทุกคน ไปอีกไหม ขึ้นอีกไหม เออ สี่ร้อยแล้วทุกคน ไปอีก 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 โอ้โห ได้มา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะทุกคน โอ้โห ขึ้นมา สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาท น่าจะได้กำไรอยู่ที่ หกร้อย บวกนะ ถือว่าเป็นยอดที่เราพึงพอใจละ ไม่ขอไปต่อละกัน เอาวันนี้ก็น้องเอวาขอลาไว้เพียงเท่านี้ละกัน เอาไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ